ขอสวัสดี Community Day ครับผม สิบสามนาฬิกาแล้วนะ โอ้โห กว่าจะมีโอกาสได้เปิดหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะหายไปหนึ่งตัว <laughs> มาดูกันครับว่านี่ครับมาถึงก็เจอ shiny เลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม โอ้โห ขออนุญาตจับก่อนนะครับผม เจ้าคอมเดย์นะครับ ของเจ้าโยมาวารุใช่ไหม เรียกถูกหรือเปล่าวะเนี่ย เออ นะครับ ก็น่าจะมี shiny กันให้จับเยอะแยะนะครับ นี่ครับโยมาวารุนะครับ แล้วก็ได้ Stardust บันเบอร์เลยครับผม ก็อะไรจับหากันเอานะครับเพื่อนๆครับ เอาเต็มอีกแล้วครับ เมื่อกี้ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะ <laughs> เปิดมาก่อนไปแล้วครับหนึ่งตัวครับนี่ครับ ห้าสิบนะครับผม แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดไปอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูเจ้าดันโกโร่ตัวนี้ก่อนครับ โอ้ มีดันโกโร่สองดาวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบเลยแล้วกันนะ ไม่เป็นไรนะครับ เรามีตัวดีๆเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็พอได้อยู่นะ โอ้โห ตัวนี้ครับ เจ็ดสิบหก ยังไม่ใช่ shiny ครับ ตัวนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ ยังไม่ shiny เหมือนกันครับ มีเจ้า สกอร์ปี้มาแถมนะครับผม ก็จับๆไปก่อนนะครับ รับ Stardust เพิ่มไปนะ เออ นะครับ ก็ใครฟาร์ม Stardust อยู่นะครับ จัดไปเลยนะครับ มีพี่ๆหลายคนในกลุ่มหา เอ็กซ์ แอล Candy ของเจ้าโยมาวารุเนี่ยนะครับ อยู่ด้วยนะครับ เจ้าผีเนี่ยนะครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เจอตัวแรกก็ได้ shiny ไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนหน้านั้นก็จับ shiny มาล่วงหน้าก่อนแล้วครับหนึ่งตัวนะ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องเปิด incense แล้วนะครับ น้ำหอมส่วนตัวเหลืออยู่แค่ห้าชิ้นเองนะครับผมมาดูกันว่าในน้ำหอมเนี่ยนะครับ เราจะเจอเจ้า shiny ที่มีตัว ซี พี สูงๆหน่อยไหมครับ เมื่อกี้นี่ห้าสิบกับ อ่าร้อยกว่าๆเองนะครับผมโยมาวารุนะครับ อ่านะครับผมเอาละครับ แฟบปึ๊บมานะครับ เรามีตัวดีๆอยู่ก็เยอะพอสมควรนะครับผมมี shiny ด้วยนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะ trade มาแล้วด้วยนะครับ ก็ถ้า trade มาอย่างนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปลบทิ้งแล้วกันนะครับผมมี Shadow มาอีกตัวหนึ่งนะ <laughs> โอ้โหเอาละครับ มาดูกันครับยังไม่ใช่ครับผม สามร้อยสี่สิบเจ็ด ก็รับ Stardust ไปก่อนครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนคงกำลังไล่จับกันอยู่นะผมว่าก็ อ่าเต็มที่เลยแล้วกันนะครับ วันนี้มีให้เวลาให้จับอีก ส่วนตัวผมนี่ก็เหลือแค่สี่ชั่วโมงเองแล้วนะ <laughs> ยังเปิดอยู่แค่ ไอ ดี นี้ ไอ ดี เดียวอยู่เลยนะครับผมอีก ไอ ดี อีกสี่ ไอ ดี นี่ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ก็คงจับเก็บไว้อย่างละตัวสองตัวละครับผม ดูจาก อ่า สถานการณ์แล้วนะครับ อาจจะต้องจับ ไว้ไปก่อนนะครับ ก็น่าจะยังไม่ได้ ไล่ล่าหาอย่างจริงจังนะครับผมก็อยู่กับที่นะครับ เปิดได้เฉพาะ incense นะครับ รวมโมดูลหรือว่าสถานที่ต่างๆที่น่าจะได้รับ shiny นะครับ เยอะกว่าเดิมก็น่าจะ ยังไม่ได้ออกนะครับ ตอนนี้กว่าจะได้ออกก็โน่นแล้ว บ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้วหมดเวลาพอดีนะ <laughs> เอาละครับ โอ้แล้วทำไมมันไม่เด้งสักทีละครับเนี่ยในน้ำหอมเนี่ยนะครับ น้ำหอมเน่าแล้วครับ เก็บไว้นานเกินนะ บูดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ยังครับ ยัง ยังไม่มาอีกครับ มาแล้วครับแวบยังไม่ใช่ shiny ครับ ก็จับไปครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะ โอ้โห เอาละครับ เดี๋ยวเราหา shiny สักหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ อีโว ร่างสอง แล้วก็ร่างสาม เพื่อที่จะเอา อ่า Exclusive Move นะครับ อ่า ที่เป็น อ่า Shadow Ball นะครับ อีกสัก ตัวสองตัวนะครับ เก็บไว้ เพราะว่าเรามีตัวที่เทรดเป็นติดลัคกี้มาแล้วด้วยนะครับ ซี พี ห้าร้อยกว่าเลยนะ เมื่อสักครู่นี้แวบๆเลยนะครับ ก็พอจะได้เจ้าผีนะครับ อ่า ผีร่างยักษ์มาไว้ยืนยิ้มเท่ๆแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้จับยากจังเลยครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอนนี้หนีอีกต่างหากครับ โอ้โห เอาละครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปจับตัวที่อยู่จาก incense กัน ยังไม่ยอมเป็น shiny ครับ เอ๊ะ หรือว่ามันจะออกยากหรือยังไงเนี่ยครับ อยากได้ ซี พี สูงๆนะครับ เอาไป อีโว อ่า เก็บธาตุ Shadow Ball ไว้หน่อยนะ อ่า นะครับ อยากได้ shiny ซี พี สูงหน่อยนะ โอ้โห มาอีกตัวแล้วครับ แวบ ยังครับ ยัง โอ้ย ห้าร้อยสี่สิบ เลยครับตอนนี้ ก็ไม่ได้โฟกัสอะไรมากนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่ได้เก็บอะไรไว้เลยนะครับผม ไม่ได้เก็บแคนดง candy อะไรไว้เลยนะ ดูก่อนครับ โยมาวารุครับนี่ครับ มีตัวที่ โอ้ไม่ได้เก็บครับ สองพัน กว่าครับ มันมีอยู่โดยธรรมชาติของมันนะ <laughs> สองพันหกร้อยสิบเก้า candy นะ โอ้นี่ อีโวกันอุตลุดแน่นะครับผม <laughs> โอ้โห จัดไปครับ สี่สิบหก ครับตัวนี้ โอ้ยังเอ่ยเฉยอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะเกิด shiny โผล่มาให้เราจับเลยนะ แม่ เอาละครับ ตัวนี้จะเป็น shiny หรือเปล่าก็ยังไม่ใช่อีกครับ โอ้โห จับเก็บ Stardust ไปก่อนก็ได้นะ ผมว่านะ ทำไมมันออกมาช้าเหลือเกินครับ จากน้ำหอมนี่ค่อนข้างจะช้านะ สำหรับผมว่าทุกๆครั้งที่อยู่ในคอมเดย์เนี่ยนะครับ จะ มีเจ้าตัวโปเกมอนที่เกิดใน incense เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะ แต่วันนี้มันออกน้อยจังเลยครับ เฟบมาอะไรอีกหนึ่งตัวครับเฟบยังไม่ใช่ shiny ครับ โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ เจ้าผีหัวกะโหลกเนี่ยนะครับ จับไว้ก่อนครับ ซี พี ก็สูงๆอยู่นะ โอ้โห เอาละครับ ไปเอาตัวใหม่แล้วกันครับ ทั้งนั้น <laughs> ตัวนี้ยังตัวเดิมอยู่นะครับ เอาเก็บ candy ก่อนครับ ได้หรือเปล่าไม่รู้ เอาละครับ รับจับยากด้วยนะ โอ้โห ตัวนี้ตัวเดิมอยู่หรือเปล่าเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะ น่าจะตัวเดิมหรือมั้งเนี่ย เมื่อกี้ สี่ร้อยแปดสิบแปด หรือเปล่า ตาลายๆ งงๆอยู่ครับ จับไปก่อนนะครับ ก็ เอาไว้ย่อยอีกทีหนึ่งนะครับผม เอาละครับ โอ้โห ได้ เอ็กซ์ แอล Candy มาด้วยครับตัวนี้ เอาตัวนี้ตัวเดิมครับ จิ้มแล้วจิ้มอีกอยู่นี่ล่ะ <laughs> นี่ครับเพิ่งเกิดเมื่อสักครู่นี้ ก็ยังโอ้โห ยังหา shiny ค่อนข้างจะยากนะ ผมว่า ออกช้าไปสักพักหนึ่งนะครับผม รอกัน นี่รอเข้าไปกี่นาทีแล้วครับเนี่ย จะสิบนาทีแล้วนะ ยังไม่เจอเลยนะครับ โอ้โห shiny เจอแค่ตัวที่เปิดมานะครับ ลบเลยแล้วกันครับ อ้าว อ้าว เดี๋ยวลบขออนุญาตลบตัว ซี พี ห้าร้อยห้าสิบ นี่ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงคงเจออีกแน่นอนครับ shiny ครับ แต่ว่าจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองนะ โอ้โห ยังไม่ออกครับ ยังไม่ออก ใจแข็งมากครับ เอาละครับ ก็จับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะไปเปิดสองหน้าจอนะครับ จับ กันดูนะครับ ว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะ แต่ว่าตอนนี้นะ จับหน้าจอเดียวไปก่อนนะครับ เพราะว่าบันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะโหลดเกินไปนะครับ แล้วก็ error ไปเฉยๆเนี่ยครับ <laughs> โอ้โห เอาละครับถ้า shiny ยังไม่มานะครับผมจะ อีโวเอาท่า Shadow Ball ไว้ก่อนนะครับกับเจ้าโยมาวารุนะครับผมที่ trade จากตัวเองนี่แหละครับเป็นอ่า lucky โปเกมอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับโยมาครับวารุโอเค มาครับห้าร้อยเก้าสิบแปดนะครับตัวนี้ ซี พี ค่อนข้างสูงเลยครับแล้วก็ห้าร้อยเจ็ดสิบสามครับเป็น Lucky Trade มานะครับ ก็เดี๋ยว อี โว เจ้าตัวห้าร้อยเก้าสิบแปดนี่โชว์ไว้สักหนึ่งตัวก่อนแล้วกันนะครับผม อ่านะครับผมน่าจะ อี โว มาแล้วละครับแต่ว่าจำไม่ได้ว่า ได้บันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมต้องย้อนกลับไป รื้อหาคลิปของตัวเองก่อนนะครับผม เป็นร่างสองครับเจ้าซามาโยรุนะครับผมเอาละครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม เลยทีเดียวครับใช้หินลูกแบตครับ วิวัฒนาการนะครับเจ้า อ่ามันชื่ออะไรนะลืมชื่อ ซามาโยรุนะครับเอาละครับ มาครับหินลูกแบตหนึ่งชิ้นครับ ขึ้นอัพไปที่ ซี พี สองพัน กว่าๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะ สองพัน เท่าไหร่นะเมื่อกี้สามสิบห้าหรือเปล่านะนี่ครับอย่างเท่เลยครับ โยนัวนะครับเจ้าร่างสามนะครับ สองพันสามสิบสอง นะครับเป็นโปเกมอน lucky โปเกมอนนะครับผมอ่ะ เราซ้ำซ้อนกันซ่อนเงื่อนกันเหลือเกินนะครับ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเรามาจับกันต่อแล้วครับ โยนัวนะครับเมื่อสักครู่นี้ ก็ยังคงโอ้โหยังหา shiny ค่อนข้างจะยากอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวดูโยนัวก่อนนะครับ โยนัวผมมีสามตัวแล้วนะครับตัวนี้ ไอ วี ร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ไอ วี น่าจะเก้าสิบนะครับ สองเก้าสิบสามนะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็เกือบเกือบร้อยครับเก้าสิบเจ็ดได้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับอ่านะครับเดี๋ยว power up ตัวนี้ดีกว่านะครับต้อง power up ห้าครั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่าเอาละครับ power up ห้าครั้งเพื่อที่จะให้ อ่า quest มันผ่านไปนะครับแล้วก็รับหินลูกแบตอีกสักลูกหนึ่งนะอ่านะครับขออนุญาตดูตัวนี้ก่อนว่าเป็น shiny หรือเปล่าก็ยังไม่ใช่ครับ โอ้โห โอ้โหเอาละครับรับหินลูกแบตไปครับเอาละครับมาลุ้นตรงนี้ก็ได้ครับว่ามี shiny หรือเปล่านะ หินลูกแบตเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ แฟบยังไม่ใช่ shiny ครับเอาละครับจับไปก่อนครับ แล้วเราก็จะมีโอกาสถ่ายภาพได้อีกห้าภาพนะครับเดี๋ยวเราลองดูสักภาพสองภาพแล้วกันนะ อ่าเมื่อเช้านี้ผมแอบถ่ายภาพ เอาเจ้าแก๊งล็อกเก็ตไปแล้วนะครับห้าตัวนะ เราจะได้อีกห้าตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันหนาแล้วครับนี่ครับที่เคาน์เตอร์เลยครับที่ร้านปิ๊บ ฟับ ดูเหมือนเราจะใช้สิทธิ์ไปแล้วครับ เขาไม่ให้ครับ <laughs> ใช้สิทธิ์ไปแล้วเขาไม่ให้นะครับ นานไงครับ วันนี้เราถ่ายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ่ายไปกับเจ้าแก๊งล็อกเก็ตนั่นแหละนะ ได้โซนัสไปนะครับ โซนัส ก็ไม่ได้แล้วนะ <laughs> เราจะใช้เทคนิคการหลอกล่อสักหน่อยครับ โอ้โหโปเกมอนตายเพียบเลยครับ <laughs> อ้าวเต็มเข้าไปอีกครับ โอ้เดี๋ยวลบตัวเมื่อสักครู่นี้ทิ้งก่อนเลยนะครับ สองร้อยเก้าสิบหกนะครับ โอ้โห ยังไม่ใช่ shiny ครับ โอ้เอาละครับ ไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็ได้ shiny ไปสองตัวแล้วนะครับ ห้าสิบ ลบทิ้งไปแล้วครับ อีกตัวหนึ่งร้อยกว่าๆนะครับ ก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ว่ามันไม่ออกจาก incense เนี่ยนะครับ ก็เลยเป็นการสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ หรือว่ามันต้องรอนานกว่านี้หรือเปล่า <laughs> เอาดูตัวอีกตัวหนึ่งสิ ยังไม่มาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราสรุปยังไงตอนเย็นครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะได้ไปฟาร์มต่ออีกสัก สองสาม ไอ ดี นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ กับเจ้าโยมาวารุนะครับ เจ้าผีนะครับ ในเทศกาลฮาโลวีนนะครับ ผมใน Community Day วันนี้ สวัสดีครับ